ตอนที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เกิดเรื่องขึ้นแล้ว อินเสวียซินเพียงรู้สึกในห้วงสมองคล้ายกับมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้น จากนั้นรู้สึกลวกที่หว่างคิ้วนางยังไม่ทันตั้งสติให้ดี นายท่านของนางก็ชักมือกลับไปแล้ว จับตาดูความเคลื่อนไหวของเฟิ่งจิ่วให้ดี อย่าทำอะไรโดยพลการหากไม่มีคำสั่งของข้า แต่นายท่าน ตอนนี้ผู้ฝึกบำเพ็ญที่โลกเบื้องบน หากอยากไปที่โลกเบื้องล่างจำต้องผ่านเส้นทางเซียนที่เฟิ่งจิ่วให้คนเฝ้าไว้ กลัวก็แต่พวกเราจะผ่านไปไม่ได้ ผู้ฝึกบำเพ็ญคนหนึ่งกล่าวประมุขบัวดำฟังแล้วกวาดสายตาตามอีกฝ่ายคราหนึ่ง ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงเคร่งขรึม ข้าจะถ่ายทอดวิชาให้อินเสวียซิน นางมีวิธีพาพวกเจ้าไปแน่ เมื่อเหล่าผู้ฝึกบำเพ็ญฟังจบทุกคนประหลาดใจเล็กน้อย อดมองอินเสวียซินที่ยืนชะงักค้างอยู่ไม่ได้ พอมองดูให้ชัดเจนก็ตกใจทันที ยินแท้ของนางหายไปแล้ว ก่อนหน้านี้ยังมีอยู่เลย เพราะอะไรกัน ทันใดนั้นผู้ฝึกบำเพ็ญทุกคนต่างใช้ความคิด นึกได้ว่านายท่านเรียกนางเข้าไปจนกระทั่งเมื่อครู่นี้ถึงได้ออกมา และนางที่ออกมาจากในถ้ำไม่ได้สวมชุดกระโปรงสีขาวเหมือนปกติ กลับสวมชุดคลุมสีดำตัวโคร่ง อีกทั้งสวมหมวกใบใหญ่อีกต่างหาก กลิ่นอายของนางเปลี่ยนไปทั้งหมด นอกจากนี้นายท่านจะถ่ายทอดวิชาให้นางอีก เห็นทีนางคงกลายเป็นสตรีของนายท่านแล้ว ประมุขบัวดำออกคำสั่งกับทุกคนอยู่ครู่หนึ่ง จึงเรียกผู้ฝึกบำเพ็ญสองคนมายืนข้างกาย ก่อนที่อินเสวียซินอยู่ที่นี่เพื่อคุมคนเหล่านี้จัดการงาน สุดท้ายจึงค่อยไปจากที่นี่พร้อมกับประมุขเทียมฟ้า หลังจากประมุขบัวดำและประมุขเทียมฟ้าไปแล้ว วันเย็นซือซันลอบถอนหายใจออกมาอย่างอดไม่ได้ ขณะนี้เขาแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนกังวลเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีใครพบเข้า แต่โชคยังดีที่สองคนที่เขาหวาดระแวงจากไปแล้ว เขาเองก็ต้องการหาโอกาสจากไปเช่นกันเพื่อกลับไปยังบอกข่าวกับพวกเฟิ่งจิว แต่น่าเสียดายที่ไม่อาจรู้ได้ว่าพวกเขามีแผนการอะไรกันแน่ อินเสวียซินที่อยู่ข้างหน้าสั่งงานเสร็จก็หมุนกายกลับเข้าไปในถ้ำ วันเย็นซือซานเห็นดังนั้นก็ถือโอกาสขณะที่มีคนสังเกตเห็นถอยไปเงียบๆทว่าหมุนกายเดินออกไปได้หลายมีแล้วพลันได้ยินเสียงเรียกให้หยุดจากข้างหลัง เจ้าจะไปไหน ผู้ฝึกบำเพ็ญคนหนึ่งเห็นว่ามีคนเดินไปข้างหลังต้นไม้จึงเอ่ยเรียก วันเย็นซือซานใช้มือหนึ่งกุมหน้าท้องกุมหน้าลงกึ่งหนึ่งพลางกล่าวว่าข้าจะไปปลดทุกข์หน่อย อีกเดี๋ยวก็กลับมา คนคนนั้นมองเขาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรมากอีก เพียงหมุนกายไปคุยกับคนอื่นต่อไม่ได้พบพิรุธอะไรทั้งสิ้น ใช่แล้ว เขาลดระดับความรู้สึกของการมีอยู่ของตนเองลง กอบกับใบหน้าของหน้ากากนี้ธรรมดาไม่เตะตาเป็นอย่างยิ่ง จึงไม่มีใครสนใจเขาโดยสิ้นเชิง ตอนที่พวกเขาไม่ทันสังเกต ตนก็เดินเข้าไปในป่าจนกระทั่งอยู่ห่างจากไปค่อนข้างไกลแล้ว จึงค่อยถอดชุดคลุมสีดำและหน้ากากออกเข้าไปในห้วงมิติแล้วไปจากอย่างรวดเร็วด้วยวิชาเคลื่อนย้าย หลังจากนั้นหลายวันกลางดึกสงัดเรือนด้านหลังของจวนตระกูลเฟิ่งราชวงศ์เฟิ่งหวง สีหน้าของเฟิ่งจิ่วที่อยู่ระหว่างหลับสนิทพลันเปลี่ยนเป็นซีดขาว หน้าผากมีเหงื่อผุดออกมาหัวคิ้วขมวดเข้าหากันแน่น ร่างกายคล้ายกับถูกตรึงไว้ขยับเขยื้อนไม่ได้ นางพยายามลืมตาแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ลืมตาไม่ขึ้น ปราณพลังวิญญาณมหาศาลเอ่อท้นขึ้นจากกายนางพุ่งออกจากห้องโดยพลันราวกับเสียการควบคุมตลบอบอวนไปทั่วทั้งจวนตระกูลเฟิง ตอนปราณพลังวิญญาณและแรงกดดันน่ากลัวแผ่ขยายถ้าทุกคนในจวนตระกูลเฟิงต่างก็ตื่นตกใจ หลายคนที่หลับอยู่ต่างก็กระโจนออกจากห้องอย่างรวดเร็วเกิดอะไรขึ้น พวกเขาถามขึ้นมาทันทีคิดไปว่าศัตรูบุกเข้ามาทว่าจวนตระกูลเฟิงอันยิ่งใหญ่นี้นอกจากคนของพวกเขาแล้วไม่มีใครอื่นโดยสิ้นเชิง ตอนที่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ฝันร้ายในห้องรับแขกโม่เฉินสวมเสื้อผ้าแล้วเดินออกมารับรู้ถึงกลิ่นอายที่ตลบอบอวนอยู่ในอากาศทันใดนั้นสองมือทำมุทราสร้างเขตอาคมครอบคลุมจวนตระกูลเฟิงเอาไว้ป้องกันไม่ให้กลิ่นอายเหล่านั้นหลุดออกไปสร้างความวุ่นวายเขาเดินออกไปข้างนอกมุ่งหน้าไปยังเรือนของเฟิงจิวโดยตรงเมื่อพบคนอื่นในจวนเขายังไม่ทันเอ่ยปากก็ได้ยินเฟิงเซียวถามว่าโมเฉินเกิดอะไรขึ้นน่าจะเกิดเรื่องที่เรือนของเฟิงจิวกลิ่นอายนี้คือกลิ่นอายของนางโมเฉินกล่าวพลางเดินไปทางเรือนของเฟิงจิวยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆพวกเฟิงเซียวและเฟิงซานหยวน อยากเข้าใกล้กลับพบว่าแรงกดดันนั้นมีมากเกินไปพวกเขาเข้าไปในเรือนไม่ได้โดยสิ้นเชิงพวกท่านรออยู่ข้างนอกเถอะกลิ่นอายและแรงกดดันแผ่มาจากกายนางพวกท่านเข้าไปแล้วจะต้องบาดเจ็บแน่โม่เฉินหยุดฝีเท้าเพื่อกล่าวกับทุกคนข้างหลังก่อนสาวเท้าเดินไปข้างหน้าทุกคนก็เห็นเพียงแสงสว่างชั้นหนึ่งปกคลุมร่างเขากีดขวางแรงกดดันและกระแสปราณโดยรอบจากนั้นเปิดประตู เดือนก้าวอาดอาดเข้าไปเลิงซวงเกิดอะไรขึ้นเซียวจิวอยู่ข้างในใช่หรือไม่นางเป็นอะไรไปเจ้าเฝ้าอยู่ในเรือนไม่ใช่หรือเฟิงซานหยวนที่กำลังร้อนใจเอ่ยถามเลิงซวงที่อยู่ข้างๆสีหน้าของเลิงซวงในตอนนี้ซีดเผือดไปบ้างมุมปากก็มีเลือดไหลออกมาเล็กน้อยนางสูดลมหายใจเข้า ก่อนกล่าวกับเฟิงหยวนซันเดิมทีข้าอยู่ในเรือนทว่าทันใดนั้นแรงกดดันและกระแสปราณมหาศาลก็ผุดออกมาจากในเรือนข้าอยากเข้าไปดูทว่ากลับถูกดีดออกมานอกเรือนเกิดอะไรขึ้นข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัดแต่ระหว่างนี้ไม่มีใครอื่นเข้าไปข้างในฟังดังนั้นแล้วหัวคิ้วของทุกคนพลันขมวดเข้าหากันไม่มีคนนอกเข้าไปแล้วจู่ๆจะเกิดเรื่องขึ้นได้อย่างไรแท้จริงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่โดยอารามร้อนใจจึงคิดอยากเข้าไปดูทว่ากลับไม่อาจเข้าใกล้ได้เพราะพลังมหาศาลนั้นทำได้เพียงคอยอยู่ข้างนอกเมื่อโมเฉินเข้ามาในเรือนก็ต้องตกตะลึงพอกลิ่นอายและแรงกดดันที่ตลบอบอวลไปทั่วตอนเข้ามาถึงข้างในและเห็นเฟิ่งจิวที่อยู่บนเตียงหัวคิ้วพันขมวดเป็นปมเร่งฝีเท้าก้าวไปข้างหน้าอาจิวอาจิวตื่นเขาเรียกพลางเขย่าร่างนางอย่างเบามือทว่านางกลับไม่รู้สึกตัวเห็นเพียงสีหน้าที่ซีดขาวและดูเจ็บปวดราวกับกำลังเผชิญหน้ากับเรื่องที่น่าเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งอาจิวตื่นเขาเรียกต่อไปแต่ยังคงไม่ได้ผลเลยสักนิดเดิมทีคิดว่านางกำลังฝึกวิชาอะไรสักอย่างทว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเหมือนกำลังฝันร้ายมากกว่าฝันร้ายแบบไหนกันที่กักขังนางเอาไว้อีกทั้งยังทำให้นางเจ็บปวดได้ขนาดนี้เห็นสองมือนางกำเป็นหมัดแน่น สีหน้าดิ้นรนและเจ็บปวดเขายิ่งกังวลว่าหากเป็นเช่นนี้ต่อไปนางต้องถูกธาตุไฟเขาแทรกจิตมารมารบกวนต้องตายเป็นแน่เขารับประคองนางลุกขึ้นทันทีก่อนนั่งขัดสมาธิอยู่ข้างหลังนางสองมือควบแน่นกลิ่นอายในร่างกายแสงสีทองกลุ่มหนึ่งปะทุขึ้นมากลางฝ่ามือเขาปราณพลังวิญญาณสีทองนี้แผ่ออกจากฝ่ามือเขาก่อนส่งเข้าไปในร่างกายของนางพยายาม สงบปราณโสมมน่ากลัวบนกายนางอาจิวตื่นอาจิวเฟิงจิวรู้สึกว่ามีเสียงเป็นห่วงร้อนรน เรียกนางอยู่ที่ข้างหู น้ำเสียงกลบเสียงในห้วงสมองของนาง และร่างกายรู้สึกถึงปราณพิสุทธิ์สายหนึ่งกำลังไหลเวียน ปราณโสมมบนกายนางค่อยๆหดหายไป เสียงข้างหูค่อยชัดเจนขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้นางสงบใจได้โดยพลัน อาจิวข้าเองโม่เฉิน อาจิวเจ้าตื่นเถอะ เมื่อได้ยินเสียงนั้นนางพลันลืมตาขึ้น กระแสปราณบนร่างกายไหลเวียนก่อนถูกดีดออกไปโดยสัญชาตญาณพรวด